สวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เขียวสุดหล่อนะครับผมคนนอนในโรงนะพี่เนาะ
มันมันก็เลยจับสายให้ให้ ให้ดูอีกทีนะครับ
ไปนอนในโรงมาหรือยังพี่
ยังยังเลยช่วงช่วงนี้ว่าได้นอนเพราะว่า
โอ้
มันสิอายุยาวกว่าแต่ว่าสองร้อยปีเลย
เอาได้ยินมาว่า
ฮะ
ได้เลขปลดงวดที่แล้วเนี่ยเก้าหนึ่งสองได้เลขปลดหนี้มามันจริงไหมพี่มันแบบไหนครับอธิบายให้ฟังหน่อยพี่
เป็นเลข มันเป็นเลขเลขลับนะครับเลขครับเขาส่งมาครับว่าเอาไปบดหนีได้เขาวางสินะครับ
ว่า เออ
อุดร
เก้าหนึ่งสองเมื่อกี้เลย้
โอ
ตัดเลนมันก็เข้าเนาะค่ะเนาะเก้าหนึ่งเนาะ
โอ้ ถือพออีแห้งก็ถือแม่ก็ถือ
ถึกหลายบ่ถึกหลายบ่พี่
บ่หลายเรากูละหลักพันขึ้นแล้วครับ
อื
หลักพัน
ม
เมื่อกี้
แสดงว่าถูกกันทั้งบ้านเลยใช่ไหมพี่
แม่น
ก็ถือกันได้ผู้ละเล็กละน้อยกันไปแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถูกทั้งบ้าน
แต่ให้ก็บ่ถือจักบาทเลยนะซื้อ
แมนอยู่พี่
แม่นอยู่ค่ะแม่น
มั่วๆบ่ถือได้เลย
ว่าแต่มันเข้าสู่งวดเนาะ
แม่นครับเพิ่นว่าเอาไปปลดหนี้เนี่ยผมก็นำเขาไปเองนี่
เขาเขาส่งมาจากไหนพี่
มันก็เด้งขึ้นนะครับในโทรศัพท์อะไรประมาณครับบ่บ่รู้คือกันครับบ่รู้มาจากไสแต่เห็นอยู่ในโชว์อยู่นะ
กรุงเทพอ่ะ เอา โอ้แต่แต่เขารู้จักกับพี่เขาเลยส่งมาให้
ครับ
อ๋อ
ให้มาคู่เดียวเก้าหนึ่งสอง
ฮอดเวลาเขาก็ส่งมาติ๊งเลยบ่ค่ะ
แม่นครับ เขาสิให้ก่อนประมาณเลขสิออกห้ามื้อ
เลขจะออกห้าวัน
อีกห้ามื้อเลขสิออกนี่ให้ก่อนมากครับ
โอ้จะได้มาเลยใช่ไหมพี่
ได้เลยครับเอาไปปลดหนี้เขาว่า
เอาไปปลดหนี้
แม่นครับ
โอ้คือคักกันละพี่ งวดนี้พี่เขียวฝันหรือยัง
โอ้โหฝัน ฝันเห็นเมียเก่า
หืม
เมียเก่า
ฝันเห็นเมียเก่า
เมียเก่า
แม่นครับเมียเก่า
สิบ่โตเก่ามาออกอีกบ่คะ
อืม
ถ้าจะตกแล้วก็เห็นเขามันนางเฮี้ยงกันกับผู้ชายผู้อื่น
ครับ
นะตัวเก่าเลขเมียเก่าเห็นเมียเก่า
อืม
เอาจะเฮ็ดจังซี่น่ะข้อยก็ยืนอยู่ซั่นน่ะข้อยคือไปกอดกับผู้อื่น
ครับ
ความฝันความฝัน
อืมความฝัน
ฝัน
ความฝันนะตัวเก่าบ้าเก่ามันเก่าเมื่อกี้มันอาจสิปีนลงก็ได้แม่นบ่
นะครับ
ปิ้นแบบไหนพี่
แม่น
หันหัวลงนะครับ
อืมเป็นหกหนึ่งนี่ครับ
เป็นหกหนึ่งนี่บ่
หกหนึ่งกับหกเจ็ดบ่ค่ะ
แม่นแม่นครับ
ปิ่นหัว
มันมีเลขลับผู้หนึ่งเพิ่นก็ให้มาอีกเพิ่นก็ให้มาห้าเจ็ดหก
งวดนี้
ครับ
อืม
อืมห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
งวดนี้
หก
หกครับ
ห้าเจ็ดหก
ตรงๆเลยครับนี่ห้าเจ็ดหกสามตัว
ห้าเจ็ดหก
ครับ
ไม่ต้องกลับเลย
กลับแน่ก็ดีจักหน้อยครับ
โอ
อันนี้
้
ตับซื้อกันไว้เนาะบนล่างพร้อมเนาะค่ะ
คือนะครับ ครับ ครับ นี่แหละครับ
ไปกลับมา
ห้าเจ็ดหกเป็นห้าเจ็ดเก้าได้ไหมพี่หกกับเก้าเนี่ย
แม่น มันมันออกไปแล้วครับเก็ตเก่าเมื่อกี้นี่
ไม่เอาใช่ไหม
เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยตัวเก่ามันอาจจะปีนลงนะ
โอ
ปีนลงหัวลงนะครั้บ
เป็น
ดัก
อืม
ห้าห้าเจ็ดหก
แบนครับเพราะว่าหลักไหลมันมีงวดนี้มันมีห้าหก เจ็ดแปดมันหลักร้อยมีสี่ตัวแล้วเขาจะฟันมาตัวหนึ่งคือว่าเมื่อกี้ศูนย์ตัวเดียวเลยหลักร้อย
แต่หลักร้อยนี่เราเอาไว้ก่อนแม่นบ่ห้าหก
ครับ เจ็ดแปด
เจ็ดแปดหลักร้อยอ๋อ
แม่นวันนี้ สี่ตัวหลักร้อยคือเขาสูงหลักร้อยนี่แล้วเขาจะฟันมาให้ตัวเดียวหลักร้อย
ครับ อ
ตัวเดียว
ตัวเดียวหางเดียวแม่นบ่ค่ะ
ืม
ครับใกล้ๆมือเขาจะฟันมาให้อีกอีกทีนึงเมื่อกี้เขาฟันมาศูนย์เมื่อกี้มีศูนย์สี่เก้า
ครับ
เขาก็เลยฟันมาศูนย์หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยก็เข้าศูนย์เนาะหลักร้อยเนาะศูนย์เก้าเจ็ด
ครับเขามาสู่งวดหลักร้อยเขามาสู่งวดประพาสถ้าเขาได้สองท้ายตัวท้ายมาเนี่ยเขา
ค่ะ
เอาหลักร้อยใส่เข้าไปเลยตรงๆเลยหลักร้อยนี่สอง
ส่วนมากของพี่เขียวนี่จะถูกสามตัวหรือสองตัวครับพี่ครับ
ตัวเราจะเป็นสองนะครับแต่ว่าหลักร้อยมามันมีเขาใหญ่มาสามคู่หลักร้อยสามตัวมันตีเขาสูงกว่าหลักร้อยว่าพลาดจังหวัดหลักร้อย
ครับ อืม
หลักร้อยนี่ก็มีสี่หางนี่แหละแม่นบ่ค่ะ
เมื่อกี้สามครับวันนี้ก็ฟันมาศูนย์
ครับ
มีศูนย์กับหยังค่ะ
หลักร้อยมันออกศูนย์เก้าเจ็ดมาเขาฟัน
ค่ะ
อืม
มาศูนย์
อืม
วันนี้มีห้าหกเจ็ดแปด
ครับ
หลักร้อยแม่นบ่ค่ะ
ครับห้าหกเจ็ดแปดครับเมื่อกี้ทั้งหมดก่อนนี่ก็ฝันเดี๋ยวได้ฝันเห็นแต่เจ้า
ฮะ
ฝันเห็นเจ้าแผ่นดินไหม
เออ
อืม
อุ้ยฝันดีด้วยพี่
ฝันจั่งซี้มีเก้าแน่นอน
ฝันว่าพระเจ้าแผ่นดิน ที่แรกฝันเห็นนั่นฝันที่แรกฝันเห็นเงินเหรียญหารัชกาลที่เก้า
ครับ
อืมงวดที่แล้วเนี่ยเหรียญหาการที่เก้ามันไปออกอายุครบรอบอายุเก้าเก้าสิบเจ็ดปีว่าอะไรจากมือแล้วเสียไอ้สวรรคตบ่
อืม ครับ
อ่าปีห้าเก้าไล่มาเก้าสิบเจ็ดหนอกเก้าเจ็ดบ่
อืม
ฝันเห็นแต่เจ้า
อันนี้คือคือความฝันงวดก่อน
ครับผมฝันก่อนวันนี้ก็ฝันเห็นเจ้ารายการที่หาลอยมาหัวมาแม่งวดที่แล้วเด้
อืม
แต่เจ้าเห็นแต่เจ้าเลขสูงเลย
อันนี้คืองวดก่อนนะพี่เนาะ
ครับในงวดก่อน
ส่วนงวดนี้คือฝันเห็นแต่เมียเก่า
เมียเก่า
แล้วเลขลับก็ส่งมาก็ตรงกันด้วย
ครับอันนี้อันนี้รับรับอีกผู้หนึงมีอีกรับอีกเด้รับที่ว่าไปปลดหนี้บ้านใด
โอ้รับคนนี้นี่ก่อนมื้อเลขออกหามื้อแม่นบ่
ครับ ห้ามือครับก้อนหามือ
จั่งสิปล่อย
โอ้ให้มาหางเดียวเลยพี่
หางเดียวเก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองงวดที่แล้ว
ครับ
งวดนี้ยังไม่มา
ยังไงก่อน
อีกห้าวันเลขออก
ก่อนหามือเลขสิออกเขาจะให้มา
ก็จะตามเจอไหมล่ะพี่เขียวเนี่ย
เจอครับอยู่บ้านนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมเอาพิมพ์ไว้พิมพ์รอไว้เดี๋ยวผมไปตามถึงบ้านนะฮะ
รอไว้นะคะทุกคน
เลขลับเลขลับเป็นนี่เขาให้ไปปลดหนี้เลยครับว่า
อืม โอ้โห
ถ้ามันเข้าสามตัวมันมันเหมือนมันปัดลงข้างล่างแล้วที่เห็นว่าเก้า
เออ
เก้าหนึ่งนะ
อืม
แม่แม่ปัดลงข้างล่าง
เขาก็ให้มาหางเดียวเลยนะพี่เนาะ
ครับมาหางเดียวครับ
สามตัวเม็ดเดียวเลย
ครับ เม็ดเดียวไม่ได้ให้หลายคู่เด้ให้แค่คู่เดียว
อืม
อืม
งวดก่อนคุณเขาให้มากเก้าเก้าศูนย์
เออออกมันก็เข้าเนาะ
ก็เขาแต่ว่าผู้ใดว่าเหรียญมันสิออกแบบนั้นเนาะแม่นบ่
เออ
เออ
อืม
บัดนี้งวดนี้เขาให้มาอีกเก้าหนึ่งสองอีกเอาไปปลดหนี้เขาว่า
โอ
ไม่ต้องไม่ต้องถามมากเขาว่า
้
โอ้สุดยอดเลย
ผมก็มี
เขาให้มากี่งวดแล้วพี่
สองงวดแล้วครับสอง
สองงวดเข้าทั้งสองงวดเลย
เขาทั้งสองงวดเลยครับเอาไปปลดหนี้นี่ตอนหาหมื่น
ชุดนั้นเก้าเก้าศูนย์คือสามตัว
ครับเขาสามตัว
ชุดนี้ให้ได้แค่สองตัว
เมื่อกี้เนี่ย
สองตัวโอ้ขึ้นออกของตัว
ครับ
หนึ่งเก้าสองนะเนาะ
เก้าหนึ่งสองครับ
อืม
อืม
อื
ผมก็ซื้อแต่สามตัว
ม
เมื่อกี้นี่ ลอยพูดลอย
ส่วนห้าเจ็ดหกนี่คืออีกเจ้าหนึ่ง
อันนี้เจ้าหนึ่งครับ
อันไหนแม่นกว่ากันล่ะพี่
แม่นทั้งสองอันอันนี้ครับอันนี้เขาสามตัวเลยเนี่ยนะครับ
บ้า
ตรงนั้นหลักร้อยพอดีเลขห้า ห้าหกเจ็ดแปดหลักร้อยหมดเดี๋ยวเดี๋ยวถามมือฟันมือ
คันอีก คันอีกเจ้าหนึ่งมาชนกันอีกฟันเลยบัดนี้
แต่พี่สูเขาจะ เขาฟันสูตรออกมาเออแม่แม่บอกว่าอันนั้นนึกบอกบนมาออกลาง
ครับ
เขาว่าให้ปลดหนี้นะครับ
โอ้ขอให้ปลดหนี้เลยป่ะพี่
ครับเขาให้ปลดหนี้เขาว่า
ครับผมว่าทีนี้
เลขปลดหนี้เนาะ
แมนสื่อ ว่าหลายตัวเลยนะว่า
อืม
เด็กแค่คู่เดียวเขาตัดสื่อหนาหลังซับ
ค่ะบนล่างซื้อไว้เนาะ
สาม แมนครับ
พี่เขียวคนนอนในโรงนะครับผม
ก็เลย ก็เลยบอกพ่อพ่อนะไปปลดหนี้พ่อนะ
ไปปลดหนี้ป่ะ
แล้วก็ได้เงินมาให้ลอยนึงเอาอันนั้นเอากล้าบอกเลขถือเพราะว่าเราซื้อเนี่ยก็บ่ถือเสียนะ
เออ
แม่แล้วก็ถือพ่อแล้วก็ถือ
โอ้ถือกันเบิดบ้าน
เออ
แม่นงวดก่อนมันถือหลายได้งวดไอ้สิบสี่
เออ
พวกหน้าบ้านถือเบิร์ด
ค่ะ
เบียร์ไม่พุ่นละขวดสองขวด
ป้าแสดงว่าพี่เขียวบอกถูกหลายงวดเลยนี่
ตรงที่โรงงานเลย แม่นมันเข้ามา เลขกันเลขรับอันนั้นมันเขาเขาจะให้มาทีละสามคู่เลขสองตัว
ครับ
มันจะเข้าบนมาสองเขาลางมาสอง เออหางวดมันเขามาหางวด
ห้างวดติดแล้ว
ครับมัน
เลขล่างนี่แม่นบ่ค่ะ
บอกว่ามันเขาบนทั้งบนทั้งที่แรกมาให้บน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 มามันมาลาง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 
เขาก็ต้องซื้อกันไว้แล้วเนาะบนล่างไว้เลยเนาะ
ครับ จังหวะที่เขามาล็อกนี่พอดีล็อกออกหัวลาดนั่นว่ามันก็เลยมันเลยมันเล้ยหลุดตรงนั้นเลขที่ว่าเขามาได้เรียงงวดสี่งวดหางวด
โอ อืมห้างวดนะพี่เนาะ
เขาแค่สามคู่ตรงๆครับ
เอาพี่ถือให้ดูหน่อยพี่
อย่าสั่นหรอกมือ
อย่าสั่น
ดีไหมคือมือสั่นๆคือคนขาด
โอ้ยสั่นเนาะ
ขาดยังยางๆนะ
เจอเลขพี่แล้วผมตื่นเต้นนะนะ
อันนี้สามตัวตรงเลยครับ
อืม
เอาไปเสี่ยงฝันเบิ้งครับ แต่ว่าถาเลขปลดหนีต่างหากนะครับ
มันย้อนแสงไปหน่อยเนาะ
แสง
ไม่เลขปลดหนีเลย
ขออภัยนะครับนะพี่เขียวก็เลือกที่ได้ย้อนแสงจริงๆเลยพี่
เลขที่เขียวนะคะคนนอนในโรงก็จะมีหกหนึ่งเจ็ดหกสามตัวห้าเจ็ดหกนะคะ
ครับ ครับ ถ้าอีกก็เลขออกหามือนะครับแล้วปลดหนี้มีเลข
ฝากไปเป็นแนวทางค่ะ
อ่า
ปลดหนี้อีก
อ๋อเดี๋ยวจะตามถึงบ้านนะพี่นะ
ครับ
ปลดหนี้เลขปลดหนี้จากพี่เขียว
ครับ
ครับอ๋อยังไง
ก็เลขสองที่สิบหกหนึ่ง
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เขียวนะครับ
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของพี่เขียวคนนอนโลงนะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเลข สาม ตัวนะครับ ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเก้า นะครับผม หกหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหก นะครับผม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ